เท้า เท้าเท้าเท้า
แม่นหยังเดี๋ยวนี้
พาข่อยไปเฮ็ดบุญนี่เด้อ
ฮะ
ดวงซวยคักมื้อนี่ ตื่นยามมื้อเช้าขึ้นมาตั้งแต่ตี 5ตื่นแต่ดึกสิมาลงคนละครึ่งเบิดตั้งแต่9 นาทีแรกนี่9 นาทีแรกว่าสิไปลงเล่าชนะนำเขาไปลงทะเบียนไปเข้าแถวเขาก็มาเหยียบโปรตีนข่อยอีก ย่างกลับขึ้นมาหมากะเห่าหมากะกัดอีกกัดขาข่อยนี่เห็นบ่นี่ซ้ำปื้อๆแหลกปื้อๆนี่ ดวงบ่ดีมื้อนี่ซวยคักพาข่อยไปเฮ็ดบุญนี่เด้อ เอาจักเก้าวัดเลยข่อยสิซื้อนกซื้อปลาไปปล่อยพร้อมซื้อสังฆทานพร้อม
เอามันสิเป็นอย่างหยังซ้ำสังฆทานน่ะ โทรไปหาบ่าวบุญมาพันดวงน่ะ 085 647 1234บ่สิเป็นน้ำสาหร่ายแดงที่เปิ้นดี สบู่ชิงหลิง ยาสีฟันแอตาแซน และก็ที่สำคัญ นี่วีวันเฮิบ
วีวันเฮิบ เจ้าก็เว้าไปเนาะ อ้าวเฮ็ดบุญเสร็จแล้วเจ้าพาข่อยไปเบิ่งดวงเลยเด้อ
เป็นหยังอีกไปเบิ่งดวงใส่อีกด้วยนี่
เขาว่าแม่นได้อายแม่นแม่น แม่นคักแม่นแน่
อยู่ไสด้วยนี่อยู่ไสด้วยนี่
อยู่บ้านนั่นล่ะ
บ้านไหน
บ้านกกอก
ว้าย
ไปเบิ่งดวงเนาะ ดวงบ่ดี
เอาจังซี่ ฟังข่อยเด้อเฒ่า ดวงบ่ดีแม่นบ่
แม่น
มื้อเช้านี่ไปลงทะเบียนเราชนะก็บ่ทันเขา
แม่น
ไปกะ หมากะกัด อยู่หั่นกะไปลงกะเขาเหยียบตีน
แม่นนี่เหยียบโปรตีนข่อยนี่
ทั้งเบิดทั้งมวลนี่คือบ่ดีว่าเถาะไป
แม่น
มันบ่ได้เป็นน้ำหยังดอก ฟังเด้อ เป็นน้ำมึงนั่นล่ะ
เฮ้ย
เป็นน้ำมึงนั่นล่ะ
เป็นน้ำกูบ่บ่ได้เป็นน้ำดวงบ่ หือ อีหลีติ เป็นน้ำกูบ่ ก็นั่นล่ะ ดวงบ่ดี บ่แม่นดอกเป็นน้ำดวงนั่นล่ะ เว้าบ่รู้เรื่องก็ยังว่าดวงบ่ดี